สวัสดีค่ะ ก็มาอีกแล้วนะคะ วันตอนนี้ยังพูดถึงเรื่องโควิดอยู่นะคะ ก็ ป้าลูกไก่ก็มานั่งคิดๆนะคะ ดูตัวเลขโควิดแล้วเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะทำประกันโควิดหรือเปล่านะคะ จริงๆตัวเองเนี่ยก็มีประกันสุขภาพอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่มั่นใจแล้วก็ยังคิดถึงคนในบ้านอีกด้วยว่าเราถึงเวลาหรือยังว่าเราควรจะต้องทำประกันโควิดนะคะ ทีนี้ป้าลูกไก่ก็เลยลองไปหาค้นหาดูนะคะว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็อาจจะคุ้นๆแหละ เพราะว่าเขาโฆษณาเยอะนะ ก็เอาพูดไปเหอะก็โฆษณาไปให้เขาละกันนะ ก็คือ แต่ป้าลูกไก่ไม่รับประกันนะว่ามันดีไม่ดีนะ แต่ก็คือมองดูแล้วเอาง่ายๆรีบๆก็คือของทิพยประกันภัยนะคะ ทิพยประกันภัยอ่ะเดี๋ยวป้าลูกไก่ใส่ข้อมูลให้ดูด้วยนะคะ ว่าคือเขามีหลายแบบด้วยกันนะ แล้วก็คำถามที่บอกว่าน้องๆแรงงานต่างชาตินะคะทำได้หรือเปล่าก็คือทำได้นะ น้องๆก็สามารถที่จะทำประกันสุขภาพเพื่อป้องกันโควิดเนี่ยได้เหมือนกันนะคะ ก็ราคาต่ำสุดเนี่ยก็คือ150 บาทนะ150 บาท เป็นแบบแผนที่1นะคะ ก็คือ เวลาที่น้องดูนะให้ดูไอ้แถวที่2เนาะแถวที่1เนี่ยคือเป็นโคม่านะคะ แถวที่2ก็คือค่ารักษาพยาบาลเนาะอันที่1ก็คือแผนที่1เนี่ยค่ารักษาพยาบาล 10,000 ซึ่งมันก็แบบว่าโอ้โห มันน้อยนะป้าลูกไก่ว่าไม่พออ่ะคือถ้าเป็นเขาจริงๆไม่พอแผนที่2คือ250คือจ่ายเบี้ยนะ250นะคะแล้วก็ค่ารักษาเท่าไหร่ 30,000 นะซึ่ง ป้าลูกไก่ไปดูมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือจากออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์นะเขาบอกว่า Hospital กับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยค่าใช้จ่ายที่แบบว่าต่ำๆเลยอะนะต่อคนนะคะต่อรอบการป่วยเนี่ยก็คือ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะดังนั้นป้าลูกไก่คิดว่าไอ้ที่ แผนที่แบบพอจะโอเคนะก็คือจ่าย450 บาทนะซึ่งอันเนี้ยป้าลูกไก่ก็ทำแล้วแล้วก็ทำให้น้องที่บ้านด้วยนะทำให้พี่เอด้วยนะคะทำให้คุณแม่ด้วยเนาะก็คือ กันเหนียวไว้ก่อนนะเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็คือว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยคือ 50,000 บาทนะแต่เอาเข้าจริงๆถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนนะป้าลูกไก่คิดว่ามันแพงกว่านะมันคือน่าจะประมาณ เกินอ่ะมันน่าจะอยู่ภายในประมาณ 80,000 ถึง 90,000 บาทหรือเปล่านะแต่ว่าป้าลูกไก่อ่ะมี ใบประกันเขาเรียกว่าอะไรมีประกันสุขภาพอย่างอื่นอีกนะแต่ว่าถ้าน้องๆแรงงานนะจะทำนะก็แล้วแต่ละกันน้องลองคิดถึงความเขาเรียกความเสี่ยงนะการทำประกันสุขภาพเนี่ยคือเขาเรียกว่ามันเป็นการขายความเสี่ยงคือขายนะก็คือสมมุติถ้าน้องแบบคิดว่าตัวเองเสี่ยงอะทำงานอยู่ตลาดอะอย่างเงี้ยน้องคิดดูว่าน้องเสี่ยงที่จะป่วยบ่อยไหมแล้วน้องอาจจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนน้องที่ไปอยู่โรงพยาบาลสนามอะไรเงี้ยเขาจ่ายเงินเท่าไหร่นายจ้างเขาจ่ายให้ไหม ซึ่งป้าลูกไก่คิดว่า พอมาเอาเข้าจริงๆอ่ะนายจ้างอ่ะไม่ค่อยจ่ายให้ไงใช่ป่ะนะก็หรือว่าอย่างกรณีอย่างเงี้ยของป้าลูกไก่ก็คิดว่าจ่ายให้น้องกันไว้ก่อนนะเราก็คือที่เหลือถ้าเกิดเป็นขึ้นมาจริงเราก็ต้องจ่ายส่วนที่เหลืออยู่ดีอ่ะเนาะก็น้องก็อยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมทีนี้ ที่ป้าลูกไก่ซื้อเลยเนี่ยซื้อให้ทุกคนเลยนะทั้งน้องที่บ้านคุณแม่ตัวเองนะก็ซื้อไปอีกจริงๆแล้วไม่ได้ทันถามว่าประกันของตัวเองครอบคลุมหรือเปล่าก็คือซื้อแผนที่3 450 บาทแผนที่3คือครอบคลุมอะไรบ้างก็คือค่ารักษาพยาบาลนะค่ารักษาพยาบาลที่เป็นโควิดเนี่ยคือ 50,000 บาทซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ถ้าเกิดว่าไป hospital ใช่ไหมแทนที่เป็น hospital เป็น hospital ก็คือโรงแรมแล้วมาทำเป็นที่พักอะเพื่อสำหรับคนที่เป็นโควิดเนี่ยก็คือเงิน 50,000 บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นอยู่ภายในนี้หรือว่าถ้าโรงพยาบาลสนามเนี่ยมันก็ต้องอยู่ภายในยอดนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้ เล่าให้ฟังนิดนึงสำหรับน้องๆแรงงานก็คือน้องจะถามว่าแล้วที่น้องทำประกัน ตามโรงพยาบาลล่ะใช้ได้ไหมใช้ได้อย่างเช่นน้องทำงานน้องทำประกันที่โรงพยาบาลราชวิถีใช่ไหมคะ น้องก็ใช้ได้แต่ว่าในอารมณ์เนี้ยคือถ้าคนเป็นเยอะอะแล้วน้องจะโรงพยาบาลราชวิถีเปิดรับคนที่เป็นโควิดกี่คนป้าลูกไก่ไม่รู้ใช่ป่ะคะแล้วเขาจะ ให้สิทธิ์น้องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจอีกเข้าใจไหมว่าคือสมมติว่าถ้าหนูไปโรงพยาบาล ราชวิถีเลย ไปตรวจเป็นโควิดที่นั่น เขาส่งต่อไปที่อื่นโอเคก็เป็นไปได้เขาต้องรับผิดชอบเงินแต่ว่าถ้าเกิดในทางเป็นจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ล่ะ น้องก็ต้องจ่ายส่วนสมมติว่าน้อง โดนไปอยู่โรงพยาบาลที่ธรรมศาสตร์อ่ะ ราชวิถีเขาจะจ่ายให้หรือเปล่าอันนี้ป้าลูกไก่ไม่รู้นะคะแล้วคือตอนนี้ไม่อยากจะโทรไปถามแบบไอ้ที่ข้อมูลที่เรา ไม่ได้สำคัญมากเพราะว่าโรงพยาบาลเขายุ่งมากอยู่แล้วอะนะมันก็วุ่นวายนะก็แล้วแต่น้องลองคิดดูนะคะ450 บาทครั้งเดียวนะครอบคลุม1ปีนะครอบคลุม1ปีนะคะ อันนี้คือบอกพี่ๆคนไทยด้วยนะคะคนอื่นๆเนาะครอบคลุม1ปีแล้วก็ถ้าเกิด สมมุติว่าเราติดโควิดนะอันนี้ก็คือว่าเขายังจะจ่ายค่าตรวจโควิดให้กับคนในบ้านด้วยนะคะ สูงสุดได้3คนนะ3คนต่อปีนะคะแล้วก็ จ่ายตามจริงนะไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งค่าตรวจโควิดเนี่ยอย่างป้าลูกไก่เคยตรวจนะถ้าโรงพยาบาลเอกชนทั่วไปเนี่ยคือ 4,000 นะคะ 4,500 หรือ 4,000 เนี่ยแหละเนาะดังนั้นก็คือถ้าเกิดเราเป็นแล้ว ญาติเราอยากให้คนในบ้านเราไปตรวจเนี่ยเราก็สามารถใช้เงินตรงนี้ได้นะตามนี้นะถ้าเชื่อว่าเขาทำได้จริงตามนี้นะโอเคนะคะก็ถือว่าแบบโอเคอยู่นะส่วนถ้าเกิดว่า ใครพี่ๆที่มีเงินนะคะแล้วอยากจะจ่ายว่าเฮ้ย 50,000 บาทค่ารักษาไม่พอหรอกก็คือซื้อแบบ850 บาทก็ได้นะคะ850 บาทก็คือจะได้ค่ารักษาเนี่ย 100,000 นะส่วนอีกอันนึงเขาก็ตั้งเอาไว้แบบซึ่งงงๆเหมือนกันนะก็คือจ่าย 1,950 บาทนะซึ่งอันเนี้ย มันเหมือนกับว่าครอบคลุมเฉพาะที่ว่าถ้าเจ็บป่วยแล้วก็ เจ็บป่วยแบบโคม่าแล้วได้2 ล้านแต่ค่ารักษาแค่ 30,000 เขาคงไม่เขียนผิดหรอกนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่1,000 กว่าบาทอะป้าลูกไก่ว่าคงไม่ work เท่าไหร่นะคะก็ อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะว่า มาก็ลองคิดกันดูว่าจะทำไม่ทำนะคะซึ่งตอนนี้อัตราการติดอ่ะมันก็เยอะมากแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะ ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดคนเป็นเยอะๆมากขึ้นนะเนาะนะคะว่าเขาจะปิด ไม่รับประกันหรือเปล่านะก็ลองคิดดูเนาะก็ ถ้า450 บาทก็ถือว่า ส่งเสริมให้เขารวยขึ้นถ้าเกิดเราไม่เป็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเป็นขึ้นมาเงิน 50,000 บาทที่เราต้องจ่ายมันก็ต้องเยอะเหมือนกันหรือว่า ถ้าเกิดเราเกิดเป็นเยอะอะใช่ไหมอย่างกรณีที่บอกว่าโคม่านี่เป็นยังไงโคม่าก็อย่างเช่นนักคอมอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอาการโคม่าคือแบบ หัวใจ เขาเรียกว่าอะไรนะคะปานุกะอ่านก็คือภาวะสมองตายประสาทล้มเหลวเจ็บป่วยระยะสุดท้ายซึ่ง แพทย์คิดว่าไม่มีการ วิธีรักษาให้หายได้อย่างเงี้ยก็คือโคม่านะคะป้าลูกไก่คิดว่าเราแค่ว่ากันเอาไว้ว่าถ้าเกิดเราป่วยแล้วเราไม่ได้สิทธิ์ต่างๆนะเราไม่มีสิทธิ์ ต่างๆหรือประกันสังคมครอบคลุมไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าก็ทำประกันไว้มันก็ช่วยได้นะอันนี้ไม่ได้ มีไปผลประโยชน์อะไรจาก บริษัทประกันใดๆทั้งสิ้นนะแต่ป้าลูกไก่ เห็นในทีวีเขาโฆษณานะแล้วก็ เข้าไปดูมันก็อ่านง่ายอ่ะเข้าใจง่ายนะคะแต่จริงๆตอนแรกอะเข้าใจผิดนะว่านึกว่าครอบคลุม 500,000 จริงๆครอบคลุม 50,000 นะแต่ก็คิดว่า ก็โอเคอะพอสมเหตุสมผลนะถ้า Hospital ก็ราคาอยู่ในแบบ 3-4 หมื่น เพราะฉะนั้น 50,000 ก็น่าจะ คุ้มนะคะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าโอ๊ยไม่พอหรอกนะ อยากที่จะอย่างน้อยเข้าโรงพยาบาลเพราะมันตั้ง 14 วันนะ ก็จะซื้อแบบ 850 ก็ได้นะคะ 850 ก็ได้นะ หรือใครที่จะซื้อให้น้อง แรงงานนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนะ ก็ ป้าลูกไก่ก็คิดว่าเป็นทางที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นน้องๆที่ทำโรงงานต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นป่วยขึ้นมาค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ การจ่ายเงินที่ เหมือนลงทุนน่ะ ลงทุนแบบเสี่ยงว่า 500 กับ 900 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุ้มก็น่าลองทำนะคะ ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังนะว่า คิดแล้วทำดีหรือไม่ทำดีนะคะ ซื้อประกันก็ไปคิดต่อกันเอาเองนะ ส่วนป้าลูกไก่ก็ทำแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นไปหน่อยนึงนะ ก็อย่างน้อยก็ทำเถอะ อ๋อ อีกอันนึงก็คือว่าอันเนี้ยเขาครอบคลุมเรื่องของการที่ถ้าเกิดฉีดวัคซีนนะคะ แพ้วัคซีนเนี่ยก็คืออยู่ในกรณีนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแพ้วัคซีนเนี่ยก็คือจะได้รับการรักษา ครอบคลุม สมมติว่าถ้าแพ้วัคซีนเหมือนคุณพี่พยาบาลท่านหนึ่งไม่รู้จำได้ดูข่าวหรือเปล่านะคะ ที่แพ้วัคซีนแล้วก็ต้องแบบว่าตัวชาหน้าชาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นวัน2วันน่ะเราต้องนอนโรงพยาบาลน่ะ อันเนี้ยก็คือกรณีเนี้ยเขาบอกว่าเขาครอบคลุมการแพ้วัคซีนด้วยป้าลูกไก่คิดว่าก็คุ้มดีก็ซื้อไปเถอะนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็เอามาฝากกันนะ ส่วนตัดสินใจกันเอาเองเนาะ มันคุ้มไม่คุ้มนี่บอกไม่ได้เลยแล้วว่ามันใช้ได้จริงไม่จริงก็บอกไม่ได้รู้แต่ว่า นี่แหละเป็นสิ่งที่ ป้าลูกไก่ลองทำดูแล้วก็คนอื่นๆก็ลองคิดพิจารณาดูนะคะว่าสมเหตุสมผลในการลงทุนหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ